สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง เมื่ออดีตไล่ล่าตั๊น จิตภัสร์ จำเลยคดีม็อบกปปส.ในช่วงวิกฤตทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดการชุมนุมของกลุ่มกปปส.นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ เพื่อกดดันให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร รักษาการนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นให้ออกจากตำแหน่ง รวมทั้งขัดขวางการเลือกตั้งสสทั่วไป เพื่อมิให้นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีครม.ชุดใหม่เข้าบริหารประเทศ ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในช่วงที่ตันเป็นผู้ช่วยโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี ได้นำปฏิทินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อหนึ่ง ที่มีภาพนางแบบวาบวิว มาแจกจ่ายให้แก่ข้าราชการในทำเนียบรัฐบาล จนถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์จนต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกหลังจากการชุมนุมของกลุ่มกปปส.พวกระดับแกนนำอย่างสุเทพ กับพวกแนวร่วมหลายคนถูกอัยการยื่นฟ้อง เป็นจำเลยต่อศาลอาญาฐานร่วมกันเป็นกบฏ ก่อการร้าย มั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง โดยศาลอาญาพิพากษาลงโทษจำคุก หนักเบาแตกต่างกันไปตามพฤติกรรม ส่วนตันไม่ได้ถูกฟ้องในคดีนี้แต่อัยการแยกออกมาฟ้องเป็นอีกหนึ่งคดี เป็นจำเลยร่วมกับพวกอีกเจ็ดคน ในข้อหากบฏก่อการร้าย จากพฤติกรรมนำกลุ่มนักรบศรีวิชัย นักรบตะนาวศรี กลุ่มกระเบนธง บุกรุกเข้าไปในสถานที่ราชการและหน่วยงานต่างๆ ขัดขวางต่อสู้ขู่เข็น เพื่อไม่ให้รัฐบาลปฏิบัติหน้าที่ได้ ประกาศปิดกรุงเทพโดยศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาอีกครั้งในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ